บายดีเนาะมื้อนี้ มันมาแห่เขย ทานป่วยเนาะ เอ๊ะสิเอาหมูเอาเมียแหละ สลาความโสดได้เพิ่นบานนี่ บรรยากาศในน้องเฮาก็เตรียมแล้วไปพร้อมกันย่างที่
โอ้ยเคลียร์ออกไปก็บ่ได้
มาซ่องก็ได้ดอกยายด้วยโดด <laughs> นั่งด้วยนะเออ อย่ายางจอดได้เลยอย่ายางจอดได้
ใส่ซองเงินซอง
<laughs>
ย่างไก่ตู้จะได้จังหวะ
ไฟเย็นไฟเย็น
ฮะ
ห้องไอ้ที่ห้องไอ้ที่
โอ้ย
เขาบ่ได้เคยย่างก่อนหรอกไหน
โอ้ยเอาได้ได้ทางนี่
อ่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามเงียบแน่เงียบแน่หนึ่งสองสาม นี่ผมขอมาถ่ายเลย เออท่านตะว่า <laughs> อย่ามึงนอกอยู่
เคยมาเด้อ
เออท่านตะว่าโอ้ย มาแล้วมาแล้ว เอาเย็นเบิ้งเฮวเย็นเบิ้งหัดเบียร์จะขึ้นหมดแล้วโอ้ย เอาเบียร์มาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกที่แก้วเป่าหันเออ
หมูอะไรหมูอะไร โอ้ยครับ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 
บ่ให้เขาเอาก่อนจังบอกบ่
ของของเคยของเคย
เออ
ของไฟดีเนี่ยของเคยตัวนี้นี่ไหม
แม่นบ่โอ้ยบ่ไรนะหมอนี่โอ้ยบ่ไรบ่ไรบ่ไรเออ
ต้องจะภาพกินก่อน
เออ
กินวันนี้แหละเคยนี่เราไม่ไหน
เออ ไป ไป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 
เพ่เริ่มประตูเพ่แล้ว เอ้า
เบิดไรหมอนี่เบิดไรเออ
ไปไปกินก่อนไปก่อนจะ
เออ ใช่
ไปไกลออกไกลออก
บ่ได้บ่ได้บ่บ่บ่ เฮ้ยมึงมีเงินตัวต้องบ่ได้เขาบ่ได้เขา บ่ได้เขาบ่ได้เขา เขาบ่ไปบ่ได้เขา บ่ได้เขาบ่ได้
ใจ
เฮ้ยบ่ได้เขาบ่ได้เขา
โอ้ยหมอนี่เบิดนี่หมอนี่
ไม่ได้
เออ ไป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 
บ่ได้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  บ่ได้บ่ได้บ่
ดีไหมมือกลองกันดิฮะ
คอยจากไรอยู่หรอกเคยอะคอยเฮ็ดมวนซื่อๆ ถ้าเขาบ่อย่างไรเขาบ่เอาหรอกคอยคอยเฮ็ดมวน
อ่าผ่านด่านประตูแล้วบัดนี้ มีโอ้มีแต่ผู้สาวงามเว้ย ยายเด้อยายเด้อ โง่ไว้แท้
ได้บ่พ่อก็ยัง บ่บ่บ่ไหลบ่ไหล บ่ไหลหลาย
บดเกือบบดเกือบ
เออ
เน็ตเบิดบ่ <laughs> ซ่องเด้ซ่องเด้ <laughs> โอ้แม่เฒ่าก็มาเห็นงามเถอะเว้ย อ้าว
บ่บ่จ้างแม่เขาเอ้ยบ่จ้างแม่เขาก็บ่เขา
โอ้เจ้าสาวนางถาดอะ
แม่เขา เขาบ่เขาก็ต้องจ้างแม่เขา
มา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 
โอ้ยเอาเคยขับเคยคูนเขาไปก่อนมาเนี่ยโอ้ยขับคูนไปเพียน ใช่เคยก่อนไก่ๆกันที่ลูก
ฮะคือว่า สิทธิ์สิ้นเนาะการแห่เขยเนาะแล้วตอนเข้าประกวน